โอเคนะครับ หัวข้อต่อไปนี้นะฮะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของ เงื่อนไขสัญลักษณ์ นะฮะ เงื่อนไขสัญลักษณ์นะฮะซึ่งจะอยู่ในหนังสือ นะครับหนังสือติวสอบของท่านเนี่ยในหนังสือหน้า ยี่สิบสี่ นะครับเงื่อนไขสัญลักษณ์เนี่ยถ้าหากว่าใครเคยสอบข้อสอบสอบบรรจุมาแล้วเนี่ยนะฮะก็จะ คุ้นเคยพอสมควรนะครับแต่ถ้าหากว่าใครยังไม่เคยสอบมาเลยเนี่ยก็จะงงๆนิดหน่อย <laughs> นะฮะกับคำถามนะฮะเงื่อนไขสัญลักษณ์เนี่ยเขาจะมีลักษณะลักษณะของ คำถามนะฮะก็คือว่าอย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูในหนังสือเลยนะฮะ ลักษณะของคำถามก็คืออย่างนี้ฮะเขาจะมีในส่วนของตัวเงื่อนไขมาให้เนี่ยนะฮะเงื่อนไขเนี่ยจะมีตัวอักษรแล้วก็จะมีสัญลักษณ์อะไรต่างๆนะฮะมาให้แล้วเขาก็จะบอกอยู่เสมอว่าอักษรทุกตัวคือตัวอักษรทุกตัวที่อยู่ในเงื่อนไขเนี่ยนะฮะมีค่าเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็จะ มีคำถามถามเราอย่างเช่นเขาถามเราว่า B ไม่เท่ากับ Q B ไม่เท่ากับ Q หน้าที่ของเราที่จะต้องตอบคือมีอยู่สามคำตอบนะฮะคือจะต้องตอบว่า คำพูดที่เขาพูดมาจริง ไม่จริง หรือไม่แน่ชัด นะฮะคือเราจะต้องเลือกตอบนะฮะว่าเราจะตอบว่าจริงไม่จริงหรือไม่แน่ชัดไอ้คำว่า B ไม่เท่ากับ Q เนี่ยแล้วเราจะตอบได้ยังไงเราจะตอบได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องไปดูในเงื่อนพิจารณาจากในเงื่อน นะครับ ข้อสองข้อสรุปอ่าข้อข้อสรุปที่สองเนี่ยเขาบอกว่า A นะฮะไม่น้อยกว่า B บวก P แบบนี้นะฮะเราต้องตอบว่าจริงไม่จริงหรือไม่แน่ชัด ลักษณะการตอบจะลักษณะการตอบคำถามจะมีอยู่แค่สามคำตอบแค่นั้นนะฮะสมมุตินะฮะว่าถ้าหากว่าเราตอบข้อสรุปที่หนึ่งเราตอบจริง ข้อสรุปที่หนึ่งเราตอบจริง นะฮะ ข้อสรุปที่สองเราก็ตอบจริงเขาก็จะมีเงื่อนไขในการฝนคำตอบมาให้เราซึ่ง ในแต่ละสนามสอบจะไม่เหมือนกันนะฮะท่านจะต้องไปดูในในกระดาษคำถามว่าเขากำหนดการฝนไว้อย่างไรอย่างเช่นถ้าทั้งสองข้อสรุปเนี่ยคือข้อสรุปที่หนึ่งกับข้อสรุปที่สองเนี่ยเป็นจริงกับจริงเนี่ยให้ตอบกอไก่ท่านก็ตอบกอไก่ โอเคไหมถ้าหากว่าข้อสรุปทั้งสองเนี่ยเป็นเท็จกับเท็จให้ตอบขอไข่ อย่างเงี้ยนะฮะถ้าตอบเท็จกับจริงให้ตอบคอควาย แบบนี้นะฮะหรือถ้าหากว่าตอบจริงกับไม่แน่ชัดให้ตอบงองู ถ้าหากตอบเท็จกับไม่แน่ชัดให้ตอบจอจานแบบเนี้ยนะฮะท่านก็ต้องไปดูว่าว่าเงื่อนไขการฝนของเขาเป็นยังไงนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไอ้เงื่อนไขการฝนเนี่ยทำความเข้าใจไม่ยากหรอกไปดูในห้องสอบได้เลย แต่ไอ้ไอ้การทำความเข้าใจที่ยากก็คือว่าท่านต้องรู้จากวิธีการดูเงื่อนเพื่อเอามาตอบคำถามได้ว่าไอ้ B ไม่เท่ากับ Q เนี่ยจริงไม่จริงหรือไม่แน่ชัด โอเคไหมครับหนึ่งข้อต้องทำสองครั้งเพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนกับห้าข้อต้องทำกี่ข้อฮะ ต้องทำสิบข้อนั่นแหละ นะฮะก็ต้องทำสิบข้อนั่นแหละนะครับโอเคครับรู้จักรู้จักหน้าตาของข้อสอบแล้วนะทีนี้เรามาดูวิธีการทำฮะเงื่อนไขสัญลักษณ์นะฮะท่านจดวิธีการทำไปครับเงื่อนไขสัญลักษณ์เนี่ยมันมีวิธีการทำเป็น step นะฮะเป็นขั้นเป็นตอนนะฮะดังต่อไปนี้ครับเงื่อนไขสัญลักษณ์นะฮะขั้นแรกคือท่านต้องทำเป็นขั้นตอนไปนะฮะอย่าข้ามขั้นตอนนะ ขั้นแรกเนี่ยท่านต้องเปลี่ยนเครื่องหมายที่โจทย์ไม่ต้องการ เปลี่ยนเครื่องหมาย ที่โจทย์ไม่ ต้องการ เปลี่ยนเครื่องหมายที่โจทย์ไม่ต้องการ นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะเปลี่ยนเครื่องหมายที่โจทย์ไม่ต้องการคืออะไรนะฮะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับจดไปก่อนว่ามันมี step อะไรบ้างหนึ่งเปลี่ยนเครื่องหมายที่โจทย์ไม่ต้องการนะอันที่สองคือให้ท่าน หาตัวร่วม หาตัวร่วมนะฮะ อันที่สามนะครับ step ที่สามคือให้ท่านสรุป ให้ท่านสรุปนะฮะ การสรุปเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกรณีนะฮะคือกรณีที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ หาก หากเครื่องหมายตามกัน ตามกัน ให้ท่านสรุปตามที่ตาท่านเห็น ให้สรุปตามที่ตาเห็น นะฮะ สามจุดสอง ครับ หากเครื่องหมาย สวนกันสวนกัน ให้ท่านสรุปว่า ไม่ แน่ชัด นะ สรุปตามที่ตาเห็นอาจจะสรุปว่าจริงหรือไม่จริงก็ได้แต่ถ้าหากว่าเครื่องหมายสวนกันเนี่ยสรุปไปเลยว่าไม่แน่ชัด step การทำเงื่อนไขสัญลักษณ์มีอยู่สาม step นี้นะครับโอเคนะทีนี้เรามาทำความเข้าใจไปทีละ step นะครับอันที่หนึ่งฮะเปลี่ยนเครื่องหมายที่โจทย์ไม่ต้องการ นี่นะฮะเปลี่ยนเครื่องหมายที่โจทย์ไม่ต้องการ เครื่องหมายที่โจทย์ไม่ต้องการหมายถึงอะไรฮะหมายถึงแบบนี้ท่านดูให้ดีนะอ่า ตอนสมัยที่เราเป็นนักเรียนเนี่ยเรียนหนังสืออยู่ในโรงเรียนเนี่ยนะฮะครูก็จะสอนเราตั้งแต่ป ห้า ละว่า เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมาย น้อยกว่า เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมาย มากกว่าหรือเท่ากับเครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับจริงไหมครับเครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายเท่ากับเครื่องหมายอันนี้คือเครื่องหมาย ไม่เท่ากับใช่ไหมอ่าเราเราจะเจอ คุณครูสอนมาแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้เนี่ยนะฮะ พอ เรามาทำข้อสอบเงื่อนไขสัญลักษณ์เนี่ยนะฮะเราจะมาเจอเครื่องหมายอีกบางประเภทที่เราไม่เคยเรียนมาก่อนคุณครูไม่เคยสอนมาก่อนยกตัวอย่างเช่นนะฮะ มีเครื่องหมายแบบนี้หมายถึงมากกว่าใช่ไหมแล้วก็มีขีดเอาไว้ มีขีดเอาไว้แบบนี้ ไอการขีดแบบนี้หมายถึงว่าเขาไม่เอาเขาไม่ต้องการ นะฮะ ซึ่งเมื่อเอามาขีดกับมากกว่าจึงหมายความว่าไม่เอามากกว่าไม่ต้องการมากกว่า เข้าใจนะอ่าไม่เอามากกว่าไม่ต้องการมากกว่าอันเนี้ยน้อยกว่าแล้วขีดหมายถึงไม่เอาน้อยกว่าไม่ต้องการน้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับแล้วขีดหมายถึงไม่เอา มากกว่าหรือเท่ากับน้อยกว่าแล้วขีดหมายถึงไม่เอาน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ มากกว่าหรือน้อยกว่าแล้วขีดหมายถึงไม่เอาทั้งมากกว่าและไม่เอาทั้งน้อยกว่า เข้าใจนะนะครับไอ้เครื่องหมาย เครื่องหมายที่อยู่ในกรอบสีแดงนี้เนี่ยนะฮะ คือเครื่องหมายที่มีอยู่จริงในตำราคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับเพราะว่าเราเคยเรียนคุณครูเคยสอนเรารู้จัก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะผมจะนิยามว่ามันคือเครื่องหมายที่มีอยู่จริงในตำราคณิตศาสตร์ส่วนเครื่องหมายที่อยู่ในกรอบสีน้ำเงินนะฮะอันนี้เนี่ยนะฮะ เราไม่เคยเรียนเราไม่เคยเห็นมันมาก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะนิยามมันว่า มันคือเครื่องหมายที่ไม่มีอยู่จริงในตำราคณิตศาสตร์คนออกข้อสอบแต่งขึ้นเอง โอเคนะเราจะเจอเครื่องหมายอยู่สองลักษณะแบบนี้ในข้อสอบเงื่อนไขสัญลักษณ์ทีนี้ถ้าหากว่าเราเจอเครื่องหมายที่ไม่มีอยู่จริงในตำราคณิตศาสตร์คือเครื่องหมายพวกนี้นะครับมันหมายถึงข้อหนึ่งเนี่ยฮะคือให้ท่านเปลี่ยนเครื่องหมายที่โจทย์ไม่ต้องการแสดงว่าเครื่องหมายที่มันมีขีดทับเอาไว้เนี่ย หมายถึงโจทย์เขาไม่ต้องการอันนี้ไม่ต้องการมากกว่าไม่ต้องการน้อยกว่าแบบนี้เข้าใจนะครับ ถ้าเจอไอ้ที่มันมีแบบไม่ต้องการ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 แบบนี้ให้เปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนคือเปลี่ยนสนองความต้องการของโจทย์โจทย์เขาต้องการยังไงก็ให้เปลี่ยนแบบนั้นอย่างเช่นอันนี้เป็นเครื่องหมายมากกว่าแล้วห้ามไว้คือไม่ต้องการมากกว่าถ้าไม่ต้องการไม่ต้องการมากกว่าท่านก็ต้องเปลี่ยนเป็น น้อยกว่า แค่นั้นเอง เปลี่ยนเป็นเท่ากับได้ไหม เพราะเขาไม่ต้องการมากกว่าเราเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าหรือเปลี่ยนเป็นเท่ากับก็ได้เป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ ใช่เปล่านะฮะ น้อยกว่าไม่ได้เราก็เปลี่ยนเป็นอะไรได้ฮะเปลี่ยนเป็นมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับไม่ได้เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าได้อย่างเดียวเพราะว่าเขาห้ามหรือเท่ากับไว้ด้วยโอเคไหมนะฮะ น้อยกว่าหรือเท่ากับไม่ได้เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเป็นมากกว่าได้อย่างเดียวนะฮะมากกว่าก็ไม่ได้น้อยกว่าก็ไม่ได้ เปลี่ยนเป็นอะไรฮะ เปลี่ยนเป็นเท่ากับฮะ โอเคไหมเครื่องหมายนี้เท่ากับแล้วขีดหมายถึงไม่เท่ากับขีดตัวนี้ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้นะขีดตัวนี้มันมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไอ้เครื่องหมายไม่เท่ากับเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนถือเป็นเครื่องหมายที่มีอยู่จริงในตำราคณิตศาสตร์ โอเคนะฮะ ตั้งแต่ทำข้อสอบมาเนี่ยนะฮะสิบกว่าปีละก็เห็นมันมีเครื่องหมายอยู่ประมาณแค่แค่นี้ฮะในกรอบสีน้ำเงินนี่แหละยกเว้นอันนี้นะ ยกเว้นอันนี้นะ ที่มันที่มันมีให้เราต้องเปลี่ยน ถ้าเราเจอเราก็เปลี่ยนซะเท่านั้นเอง นะฮะ โอเคนะสรุปก็คือว่าการเปลี่ยนเครื่องหมายที่โจทย์ไม่ต้องการเนี่ยนะฮะในข้อหนึ่งเนี่ยนะฮะการเปลี่ยนเครื่องหมายที่โจทย์ไม่ต้องการเนี่ยนะหมายถึงให้ท่านเปลี่ยนเครื่องหมายจากเครื่องหมายที่ไม่มีอยู่จริงในตำราคณิตศาสตร์ในกรอบสีน้ำเงินเนี่ยนะให้กลายเป็นเครื่องหมายที่มีอยู่จริงในตำราคณิตศาสตร์ซะเราจะได้คิดต่อได้แค่นั้นเอง นะฮะไม่ได้ยากอะไรการเปลี่ยนเครื่องหมาย ต่อไปการหาตัวร่วม การหาตัวร่วม หาตัวร่วมหมายถึงอะไรฮะการหาตัวร่วมเนี่ยท่านมองไปที่เงื่อนไขชุดที่หนึ่งเลยนะเดี๋ยวผมขอยกเงื่อนไขชุดที่หนึ่งมาให้ท่านดูนะฮะเดี๋ยวผมเขียนให้ท่านดูเลยนะฮะเงื่อนไขชุดที่หนึ่งเขาบอกว่าถ้า A A มากกว่า B ไม่น้อยกว่า C บวก D นะฮะ แล้วก็เท่ากับ E นะฮะและอีกบรรทัดหนึ่งเขาบอกว่าอะไรอีกบรรทัดหนึ่งเขาบอกว่า สี่ พี เท่ากับอะไรฮะเท่ากับ B ถูกไหม สี่ พี เท่ากับ B แล้วไงอีกไม่น้อยกว่า ไม่น้อยกว่าอะไรฮะ สอง คิว นะฮะ น้อยกว่า R มากกว่า S นะฮะอักษรทุกตัวมีค่าเป็นจำนวนเต็มบวกถ้าเราเจอเงื่อนแบบนี้เนี่ยนะฮะอย่างแรกเลยที่เราต้องทำเนี่ยเรามองก่อนเลยไอ้เนี่ยตัวปัญหา ไอ้นี่ตัวปัญหา คือเครื่องหมายที่โจทย์ไม่ต้องการจริงไหมเราต้องเปลี่ยนถูกไหมครับเปลี่ยนครับเพราะฉะนั้นนะฮะจากเงื่อน จากเงื่อนนี้นะฮะ จากเงื่อนที่โจทย์กำหนดมาให้นี้เนี่ยนะฮะเมื่อเราเปลี่ยนเครื่องหมายที่โจทย์ไม่ต้องการแล้วเนี่ยนะฮะเราจะเปลี่ยนออกมาได้เป็นอะไรเปลี่ยนออกมาได้เป็นแบบนี้ฮะเปลี่ยนออกมาได้เป็น A มากกว่า B มากกว่าหรือเท่ากับจริงไหม C บวก D เท่ากับ E นะฮะ ส่วนตัวข้างล่างก็จะเป็น สี่ พี เท่ากับ B นะฮะ ไม่น้อยกว่าตัวนี้ให้เปลี่ยนเป็นมากกว่าหรือเท่ากับนะฮะ C บวก D อ่ะขอโทษ ขอโทษครับ มากกว่าหรือเท่ากับ สอง คิว สอง คิว น้อยกว่า R น้อยกว่า R แล้วก็มากกว่า S โอเคนะ <laughs> ไปเอาบรรทัดข้างบนมาใหม่นะฮะ โอเค นี่คือเราทำ step ที่หนึ่ง เราทำ step ที่หนึ่งเสร็จแล้วนะฮะ step ต่อไปก็คือว่าเราต้องหาตัวร่วม คือต่อไปนี้เนี่ยนะฮะ เวลาท่านเจอเงื่อนไขสัญลักษณ์เนี่ยนะฮะ เวลาท่านเจอเงื่อนแบบนี้เนี่ย โจทย์แบบนี้เนี่ยนะฮะ ให้ท่านจินตนาการว่า เงื่อนเงื่อนนี้ คือบ้าน บ้านหลังนี้มีสองชั้น มีบ้านชั้นบนกับบ้านชั้นล่างนะ มีชั้นบนนี้กับชั้นล่างนี้นะฮะ มีชั้นบนกับชั้นล่าง การแล้วก็สมาชิกสมาชิกที่เป็นตัวอักษรพวกนี้ คือสมาชิกที่อยู่ในบ้าน โอเคนะ สมาชิกพวกนี้จะเดินไปมาหาสู่กัน ในบ้าน นะฮะ เวลาเราอยู่บ้านเราเนี่ย ถ้าบ้านเรามีสองชั้นเนี่ย ถ้าเราจะขึ้นชั้นบนหรือจากอยู่ชั้นบนจะลงชั้นล่างนี่ทำไงฮะ ขึ้นลงบันไดถูกป่ะ ขึ้นลงบันไดนะ เพราะฉะนั้นบ้านบ้านสองชั้นของเราอันนี้ก็ต้องมีบันไดเหมือนกัน ตัวร่วมจะเปรียบเสมือนบันไดเอาไว้เดินขึ้นเดินลงบ้านสองชั้นของเรา ตัวร่วมคือตัวที่มีอยู่ทั้งในบ้านชั้นบนและในบ้านชั้นล่าง ถ้าเรามองจากเงื่อนนี้เราพบว่าคือตัวอะไร ตัว B ถ้าเราเจอตัวร่วมแล้วให้เราเอาดินสอกรอบตัวร่วมไว้เลยฮะ ในกระดาษคำถามนั่นแหละ นะกรอบตัวร่วมไว้เลยฮะตอนนี้เราพบแล้วว่าตัวร่วมของเราคือคือ B นะเพราะว่ามีอยู่ทั้งในบ้านชั้นบนและในบ้านชั้นล่าง นะครับ ทีนี้ครับ step ต่อไปก็คือว่าท่านก็ต้องถามตัวเองครับว่าไอ้ตัวร่วมที่เราหาเจอแล้วเนี่ยนะ B ข้างบนกับ B ข้างล่างเนี่ย B อะไรมาก B อะไรน้อยกว่ากัน จากเงื่อนนี้เราพบว่า B ข้างบนกับ B ข้างล่างมีค่าเท่ากันเพราะเป็น หนึ่ง บี เหมือนกันจริงไหม เป็น หนึ่ง บี เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องใส่เครื่องหมายตามความเป็นจริงว่า B ข้างบนเนี้ย เท่ากับ B ข้างล่าง นี่คือเครื่องหมายเท่ากับตามแนวดิ่ง โอเคนะเราใส่ของเราเองเรารู้ของเราเอง นะฮะโอเคนะอ่ะทีนี้ขอหยุดไว้ตรงนี้นิดนึงก่อนท่านย้อนกลับไปดูตรง ข้อสองคำว่าหาตัวร่วมนะฮะท่านวงเล็บไว้ข้างหลังฮะว่า เอาตัวที่เหมือนกันมากที่สุด เอาตัวที่เหมือนกันมากที่สุด เท่าที่จะมากได้ เอาตัวที่เหมือนกันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับอันนี้เนี่ยฮะโอเคนะจดเสร็จแล้วนะอ่ะย้อนกลับมาดูที่ตรงนี้ใหม่ ย้อนกลับมาดูที่ตรงนี้ใหม่อันนี้เนี่ยนะฮะเราเลือกเอา B เพราะ B เนี่ยเหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันที่สุดละนะครับในเงื่อนนี้ไม่มีอะไรเหมือนกันอีกแล้วนอกจาก B บนกับ B ล่างใช่ไหมแต่สมมุตินะฮะผมสมมุติเฉยๆนะสมมุติว่าถ้าผมสมมุติโจทย์ขึ้นมาอีกอีกอันหนึ่งว่า S เนี่ยมากกว่า สอง อี ถ้าผมเพิ่มคำว่ามากกว่า สอง อี เข้ามาอีกเนี่ยฮะ ท่านลองมองสิครับว่า ตัวข้างบนกับตัวข้างล่างมีมีอะไรเหมือนกัน นอกจาก B แล้วยังมี E ใช่ไหมที่เหมือนกันใช่ไหมฮะคือ E ข้างบนนี้กับ E ข้างล่างใช่ไหมฮะ บันไดบ้านมีได้แค่อันเดียวฮะตัวร่วมมีได้แค่อันเดียวเสมอท่านจำไว้นะตัวร่วมมีได้แค่อันเดียวเสมอถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ท่านจะต้องเลือก B กับ B เป็นตัวร่วมเพราะอะไรเพราะ บอกให้เอาตัวที่เหมือนกันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ โอเคนะนะครับ B B ตัว นี้กับ B ตัวนี้เหมือนกันเพราะเป็น B เดียวเหมือนกันเหมือนกันเป๊ะเลยหน้าตาเหมือนกันแต่ E ข้างบนเป็น E เดียวข้างล่างเป็นกี่ E ข้างล่างเป็น สอง E หน้าตายังไม่เหมือนกันเป๊ะ เรายังไม่เอาเราเอา B ดีกว่าแต่สมมุติผมเอามือปิดไว้สมมุติโจทย์ข้อนี้ไม่มี B โจทย์ข้อนี้ไม่มี B ท่านจำเป็นต้องเอาอะไร ท่านจำเป็นต้องเอา E กับ สอง E เพราะเป็นยังไงฮะหน้าตาเหมือนกันที่สุดเท่าที่หาได้แล้ว โอเคไหมอ่าสมมุติว่าไม่มี B นะสมมุติว่าไม่มี B ท่านเอา E กับ สอง E ท่านก็ต้องกรอบกรอบ E เอาไว้ถูกไหมกับ สอง E เอาไว้กรอบ E เอาไว้กับ สอง E เอาไว้อย่างนี้แล้วท่านก็ต้องทำเหมือนกับที่ทำกับ B อ่ะเมื่อกี้คือถามตัวเองว่า E ข้างบนกับ E ข้างล่างเนี่ย E อะไรมาก E อะไรน้อย เราพบว่า E ล่างมากกว่า E บนจริงไหมฮะเพราะ E ล่างมี สอง E E บนมี E เดียว ใช่นะเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดเครื่องหมายตามความเป็นจริงว่า สอง E มากกว่า E เดียวอันนี้คือเครื่องหมายมากกว่าแบบชี้ขึ้นบน เรารู้ของเราเอง โอเคนะ เราต้องเปิดเครื่องหมายตามความเป็นจริงเสมอนะครับอ่ะทีนี้ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าสมาชิกทุกตัวในบ้าน คือตัวอักษรพวกนี้ใช่ไหมครับ ตัวอักษรพวกนี้เนี่ยนะฮะเขาจะต้องเดินไปมาหาสู่กัน ตามที่โจทย์กำหนดท่านจำไว้นะ เขาจะต้องเดินไปมาหาสู่กันตามที่โจทย์กำหนดการเดินไปมาหาสู่กันนั้นจะต้องเดินตามลูกศรเท่านั้นเดินย้อนศรไม่ได้ จำไว้นะ เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยมันมีแหลมท่านเห็นไหมมันมีแหลม มันมีแหลมชี้มันมีแหลมชี้มันมีแหลมชี้เนี่ยท่านเห็นไหมฮะมีแหลมชี้แหลมชี้ตลอดแหลมนี้เปรียบเสมือนเป็นลูกศรจำไว้นะ เวลาจะเดินไปทางไหนให้เดินไปทางแหลมชี้เท่านั้น อย่างยกตัวอย่างเช่น A เดินมาหา B ได้เพราะแหลมชี้จาก A มาหา B แต่ B เดินไปหา A ไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ สอง อี เดินไปหา E ได้ แต่ E เดินมาหา สอง อี ไม่ได้ นะฮะอ้าวแล้วเครื่องหมายเท่ากับล่ะเครื่องหมายเท่ากับหมายถึงเดินได้หรือไม่ได้เครื่องหมายเท่ากับหมายถึงเดินได้ฮะเพราะ B ตัวนี้กับ B ตัวนี้มันมีค่าเท่ากันใช่ไหมเราสามารถเอา B ตัวนี้เนี่ยลงมาสวมในเป็น B ตัวข้างล่างได้ เพราะฉะนั้นมันสามารถไหลไปไหลมาหากันได้ เครื่องหมายเท่ากับยังถือว่าเดินเดินไปหากันได้โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสมมุติว่าถ้าหากว่าบ้านนี้ไม่มี B มีแต่ E กับ สอง อี บันไดบ้านหลังนี้จะเป็นบันไดพิเศษคือเดินขึ้นได้อย่างเดียวเดินลงไม่ได้ โอเคนะแต่ถ้าหากว่าตามความเป็นจริงมันมีมันมี B ใช่ไหมล่ะบันไดบ้านหลังนี้เนี่ยมันเดินขึ้นเดินลงได้ โอเคนะนี่คือการมองหาตัวร่วม นี่คือการมองหาตัวร่วม อ่าโอเคนะครับทีนี้เกิดคำถามขึ้นครับบางคนถามว่าอ่าแล้วถ้าหากว่าเราไปทำเงื่อนไขสัญลักษณ์ในห้องสอบแล้วมันไม่มีตัวร่วมล่ะ มันเคยเจอไหมแบบว่าไม่มีตัวร่วมไม่มีตัวไหนเหมือนกันเลย ไม่เหมือนเลยมีครับเคยออกด้วยข้อสอบที่ไม่มีตัวร่วมแต่ส่วนใหญ่จะออกแบบมีตัวร่วมเพราะมันยากกว่าถ้าออกแบบไม่มีตัวร่วมมันง่ายนะฮะอ่ะสมมติถ้าหากว่าเงื่อนนี้เนี่ยนะฮะไม่มีทั้ง E และไม่มีทั้ง B ไม่มีทั้ง E และไม่มีทั้ง B อ่าสมมุติอย่างนี้นะคือเงื่อนนี้ไม่มีตัวร่วมไม่มีตัวร่วมนะแล้วแสดงว่าบ้านหลังนี้ไม่มีบันไดจริงไหม บ้านหลังนี้ไม่มีบันไดแต่มีสองชั้นแต่ไม่มีบันได ไอคนที่อยู่ข้างบนก็เดินเดินไปหาเฉพาะแค่คนข้างบนได้เดินมาหาคนข้างล่างไม่ได้แค่นั้นเองคนข้างล่างก็ขึ้นข้างบนไม่ได้แค่นั้นเองเดินได้แค่ชั้นใครชั้นมันถ้าไม่มีบันไดโอเคนะฮะถ้าไม่มีบันไดเดินได้แค่ชั้นใครชั้นมันโอเคนะแล้วถ้าเขาถามข้ามชั้น อย่างเช่นเขาถามเปรียบเทียบ A กับ S แบบนี้นะเขาเปรียบเทียบ A กับ S แล้วมันไม่มีบันได ท่านตอบไปเลยว่าไม่แน่ชัดเพราะท่านคิดไม่ได้ หน้าที่ของเราคือเราต้องตอบว่าจริงไม่จริงหรือไม่แน่ชัดนะท่านยังจำได้อยู่ใช่ไหมเราต้องตอบว่าจริงไม่จริงหรือไม่แน่ชัดถ้าถามข้ามชั้นกันแล้วไม่มีบันไดก็คือก็แค่ก็แค่ตอบว่าไม่แน่ชัดแค่นั้นเองฮะเขาถึงไม่นิยมไม่มีบันไดไงเพราะถ้าไม่มีบันไดแล้วถามมันง่ายไป นะฮะคนสอบก็จะตอบไม่แน่ชัดมันก็ถูกนะฮะเขาก็เลยไม่นิยมที่จะถามกันแบบไม่มีบันไดเขานิยมมีบันไดฮะ โอเคนะเข้าใจการหาตัวร่วมหรือหาบันไดแล้วนะ อ่านะครับทีนี้ผ่านข้อสอง เข้าสู่ข้อสามคือการสรุปฮะ การสรุปเนี่ยบอกไปแล้วว่า อ่าการสรุปแบ่งออกเป็น สองกรณีใช่ไหมฮะ การสรุปแบ่งออกเป็นสองกรณีนะท่านจำได้นะนะครับ กรณีที่หนึ่งคือหากเครื่องหมายมันตามกันเนี่ยให้สรุป ตามที่ตาเห็นใช่ไหมฮะแต่หากเครื่องหมายสวนกันให้สรุปว่าไม่แน่ชัดอ่ะเรามาดูกรณีที่หนึ่งก่อนเครื่องหมายตามกันหมายถึงอะไร เครื่องหมายตามกันนะฮะเครื่องหมายตามกันหมายถึงอย่างนี้ฮะ ถ้าหากว่าผมบอกว่า A มากกว่า B มากกว่า C มากกว่า D แบบเนี้ยท่านดูเครื่องหมายคือดูแหลม แหลมชี้ไปทางขวาหมดเลยใช่ไหมฮะ คือแหลมชี้ไปทางเดียวกันหมดเลยแบบนี้ถือเป็นเครื่องหมายตามกันเข้าใจนะ ถ้าเครื่องหมายตามกันแบบนี้ท่านต้องสรุปตามที่ตาท่านเห็นครับตาเราเห็นว่าอะไรวิธีการสรุปตามที่ตาเห็นนะครับท่านให้ท่านสรุปตั้งแต่ตัวต้นไปจนถึงตัวสุดท้ายเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้า A มากกว่า B มากกว่า C มากกว่า D แบบนี้ท่านต้องสรุปตามที่ตาเห็นว่า A มากกว่า D อย่าบอกว่า A มากกว่า B เพราะมันไม่ใช่การสรุปมันเป็นแค่การพูดแค่แค่แค่นี้ หรือพูดว่า B มากกว่า C คือการพูดแค่นี้ หรือ C มากกว่า D คือการพูดแค่นี้ นะฮะ มันไม่ใช่การสรุปถ้ามันเป็นการสรุปเราต้องบอกว่า A มากกว่าอะไรเลยฮะ มากกว่า D เลยเราเรียกว่าการสรุปแบบรวบหัวรวบหาง โอเคนะนะฮะเราสรุปตามที่ตาเห็นเราได้ว่า A มากกว่า D อันนี้เราสรุปได้ ทีนี้เวลาเราตอบคำถามเนี่ยให้เรายึดสิ่งที่ตาเราเห็นเนี่ยเป็นบรรทัดฐานในการตอบ อะไรที่ผิดแผกไปจาก สิ่งที่ตาเราเห็นเราจะปฏิเสธมันโอเคนะฮะ โอเคนะอันนี้คือสิ่งที่ตาเราเห็นนะที่ผมกรอบเอาไว้เนี่ยนะต่อไปนี้คือคำถาม ถ้าหากว่า เราเห็นว่า A มากกว่า D แล้วผมถามท่านว่า A มากกว่า D หน้าที่ของท่านคือต้องตอบว่าจริงไม่จริงหรือไม่แน่ชัดนะฮะ ข้อนี้ท่านต้องตอบอะไรฮะ ท่านต้องตอบจริง เพราะ A มากกว่า D มันเหมือนกับที่ท่านเห็นเลยอะ ใช่ไหม A มากกว่า D ใช่ไหมฮะต่อครับถ้าผมถามท่านบอก A น้อยกว่า D ท่านขอโทษ A A น้อยกว่าอันนี้น้อยนะน้อยนะ A น้อยกว่า D ท่านตอบอะไรฮะ ตอบไม่จริง ใช่ป่ะถ้าถามบอก A เท่ากับ D ตอบอะไรฮะ A เท่ากับ D เรายึดสิ่งที่ตาเราเห็นนะ ตาเราเห็นว่า A มากกว่า D แต่มาบอก A เท่ากับ D เพราะฉะนั้นตอบไม่จริงฮะ ถ้าถามบอก A ไม่เท่ากับ D ตอบอะไรฮะ A ไม่เท่ากับ D A มากกว่า D แล้วมาบอกว่า A ไม่เท่ากับ D ห้าบาทมากกว่าสามบาทแล้วก็ห้าบาทไม่เท่ากับสามบาทเพราะฉะนั้นตอบจริงฮะ ตอบจริง โอเคนะจริงนะฮะอ่ะทีนี้ต่อครับต่อนะยังยึดสิ่งที่ตาเราเห็นอยู่นะยึดสิ่งที่ตาเราเห็นอ่ะทีนี้ถ้าถามถามอีก ถ้าคำถามถามบอก A มากกว่าหรือเท่ากับ D ล่ะ ไอสิ่งที่เราสรุปตามที่ตาเราเห็นเมื่อกี้มันคือ A มากกว่า D มันมีเครื่องหมายเดียว ใช่ไหมมันมีเครื่องหมายเดียวคือเครื่องหมายมากกว่าใช่ไหมฮะแต่เวลาถามเนี่ยมาถามเรามีสองเครื่องหมายคือมีทั้งมากกว่าและเท่ากับใช่ไหมครับเครื่องหมายนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นสองเครื่องหมายคือเครื่องหมายมากกว่า กับเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมถ้าเอาแค่ A มากกว่า D อย่างเดียวตอบอะไรถ้า A มากกว่า D อย่างเดียว ถ้าเราดูแค่ A มากกว่า D อย่างเดียวมันเหมือนกับที่เราสรุปเลยเราก็ตอบจริงไง ใช่ไหมตอบจริงซึ่งเป็นตัว T ในตารางตรรกะ ถูกไหมแต่ถ้าบอก A ถ้าตัดมากกว่าออกยึดแค่เครื่องหมายเท่ากับอย่างเดียว ถ้าบอก A เท่ากับ D A เท่ากับ D เป็นอะไรฮะเนี่ยเป็นเท็จใช่ไหมเป็นเท็จ ซึ่งออกอะไร ออก F ในตารางตรรกะใช่ไหมฮะในทางตรรกะแล้วเนี่ยนะฮะ T กับ F เท่ากับอะไรฮะ T กับ F เท่ากับ T ฮะ ยังจริงอยู่เพราะฉะนั้นนะฮะ A มากกว่าหรือเท่ากับ D ยังตอบอะไรอยู่ฮะ A มากกว่าหรือเท่ากับ D ก็ยังตอบ จริงอยู่ฮะยังตอบจริงอยู่นะครับท่านไม่ต้องไปจำตารางตรรกะก็ได้ท่านจำแบบนี้นะฮะเคล็ดลับการจำก็คือว่าท่านจำว่าถ้าเครื่องหมายเนี่ยแหลมยังชี้ไปทางเดิมคือแหลมยังชี้ไปทาง D อยู่เนี่ยนะชี้ไปทางเดิมเห็นไหมฮะชี้ไปทางเดิมแต่เพิ่มมาให้คือเพิ่มคำว่าหรือเท่ากับมาให้ ยังจริงอยู่ครับ แหลมชี้ทางเดิมแต่เพิ่มมาให้ยังจริงอยู่ จำไว้นะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มมาให้ยังจริงอยู่ใช่ไหมแสดงว่า A น้อยกว่าหรือเท่ากับ D ตอบจริงใช่ป่ะเนี่ย ตอบจริงไหม ไม่จริงฮะ A น้อยกว่ามันแหลมมันชี้ไปคนละทาง มันจะตอบจริงอยู่ในกรณีที่แหลมชี้ทางเดิมแต่เพิ่มมาให้ไงโอเคนะเพราะฉะนั้น A น้อยกว่า D ก็เท็จ A เท่ากับ D ก็เท็จเพราะฉะนั้นเท็จเลยฮะข้อนี้ โอเคนะ อ่า A เอาใหม่ ถ้าถาม A ไม่น้อยกว่า D ถ้าเจอโจทย์ถามแบบนี้ทำไง อย่างแรกคือต้องเปลี่ยนเครื่องหมายใช่ไหม เปลี่ยนเครื่องหมายที่โจทย์ไม่ต้องการใช่ไหมฮะ A ไม่น้อยกว่า D เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรฮะ เปลี่ยนเป็น A มากกว่าหรือเท่ากับ D A มากกว่าหรือเท่ากับ D แหลมชี้ทางเดิมแต่เพิ่มมาให้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นยังจริงอยู่ตอบจริง โอเคนะ นะฮะ ถ้ามันถาม A มากกว่าน้อยกว่าแล้วขีดแบบนี้และ D เราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายตัวนี้ก่อน จริงไหมฮะ มากกว่าไม่ได้น้อยกว่าไม่ได้ เปลี่ยนเป็นอะไรฮะ เปลี่ยนเป็น A เท่ากับ D ซึ่ง A เท่ากับ D ตอบอะไรฮะ ตอบเท็จ เพราะเราพบว่า A มากกว่า D เข้าใจนะ เนี่ยฮะ ลักษณะการถามมันก็จะถามสลับวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ย เราก็ต้องตอบมันให้ได้ หน้าที่ของเราคือต้องตอบว่าจริงไม่จริงหรือไม่แน่ชัดเท่านั้น โอเคนะ อ่ะ นี่กรณีเครื่องหมายตามกัน อ่ะ เอาใหม่ฮะ เอาใหม่ เอาใหม่นะ ลองดูใหม่ฮะ ถ้าผมบอก A น้อยกว่า B น้อยกว่า C น้อยกว่า D เครื่องหมายตามกันไหมครับ ตาม ใช่ไหม เพราะแหลมชี้ไปทางซ้ายหมดเลยไง เครื่องหมายตามกัน ดังนั้นท่านจึงสรุปตามที่ตาท่านเห็นได้ว่าอะไรฮะ A น้อยกว่า